รายได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่อย่าจนความคิด
ครับ ใช่
แล้วท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่พิสูจน์แล้วว่าเขาไม่เคยจนความคิด
ครับ
ก้าวเข้ามาสู่ในธุรกิจ Successmore แล้วนะปัจจุบันนี้เป็นตำแหน่ง Blue Diamond
ใช่แล้ว
ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย ให้ตัวของท่านเองมาเล่ากันดีกว่าว่าก้าวทุกก้าวของท่านเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังให้กับ Blue Diamond คุณกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ
เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะตกต่ำดับค่าอย่าท้อแท้ จะอ่อนแอเหนื่อยล้าอย่าสิ้นหวัง แม้วันนี้แรงถอยด้อยกำลัง ชีวิตยังคงอยู่ก้าวต่อไปและกัญญารัตน์ เกตพิบูลสวัสดีค่ะ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำ
กล่าวสวัสดีนะคะ ประธานคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ ซี อี โอ นพกฤษนิธิเลิศวิจิตรตลอดจนสมาชิก Successmore ทุกท่านที่มีความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างคะ และใครเชื่อว่าเรานี่แหละจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจากธุรกิจ Successmore แน่นอนขอมือเลยค่ะ อ่านะคะก็บอกว่าธุรกิจนี้นะคะ เชื่อน้อยก็ได้น้อย เชื่อมากก็ได้มาก แต่ถ้าเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะ อ่านะคะก็นะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ จะพูดได้ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ และเป็นโค้ชตลอดเส้นทางที่ดีเสมอมา ขอบคุณพี่แทนวรชัยอ่อนทรัพย์ค่ะ และแบบอย่างที่ดีนะคะ มีค่ามากกว่าคำสอน upline สูงในสายงานนะคะ คุณอ๊อฟทัชพันธ์และคุณพัฒนาคาอัครบดินทร์ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้ก็ยังไงนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กันเลยเพื่อเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังแค่นี้เองเหรอคะ โอ้ อย่างนี้สินะคะ ก็เล็กก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความฝันตั้งแต่เด็กค่ะว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เล็กนะคะ ก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ดีพร้อม เล็กนะคะ เรียนจบแค่ชั้นป หก เท่านั้นเอง เกิดมาในครอบครัวที่เล็กก็เห็นแม่เป็นกรรมกรก่อสร้าง เลี้ยงเล็กมาตลอด เติบโตมาแบบนี้ แต่เล็กก็มีความฝันนะคะ เล็กโตมาแล้วเล็กก็ทำอะไรล่ะคะ จบป หก เล็กก็ทำงานก่อสร้างเพื่อหาเลี้ยงชีวิต แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบค่ะว่าจะทำให้ชีวิตเล็กดีขึ้น เล็กนะคะ ก็ทำงานโรงงานค่ะ เปลี่ยนงานใหม่ ทำงานโรงงานหวังว่าสักวันหนึ่งชีวิตต้องดีกว่าเดิม แต่มันก็ไม่ใช่อะค่ะ มันก็ไม่ตอบโจทย์ความฝัน เล็กไม่ได้ว่าโรงงานมันไม่ดีนะคะ แต่มันไม่สามารถตอบโจทย์ความฝันที่เล็กต้องการได้ เล็กค้นหาเครื่องมือตัวใหม่ค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นต่อไป เล็กตัดสินใจนะคะ ประกอบกิจการส่วนตัวค่ะ เป็นแม่ค้าขายปอเปี๊ยะทอดตามตลาดนัด หวังว่าอาชีพนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเล็กได้ตามความฝันที่เล็กมี เล็กขายของมันหมด แปด ปีเต็มๆค่ะ สู้ขยันสุดๆ ธุรกิจนี้ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความฝันเล็กเลยค่ะ ยิ่งทำเล็กยิ่งตกต่ำ แย่ ท้อมากๆ แต่เล็กก็ยังมองหาว่างานอะไรนะคะ ที่จะสามารถทำให้เล็กเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เล็กเป็นคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ เล็กๆชอบคำหนึ่งมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อย คนที่ไม่ให้โอกาสเราอะเท่ากับไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองอะค่ะ เล็กก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ ไหนใครมีความฝันแบบเล็กบ้างคะ เยอะมากนะคะ ที่มีความฝันแบบเล็กนะคะ อ่า นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากฟังนิทานไหมคะ ไม่รู้ว่าอยากฟังไม่อยากฟังแต่เล็กอยากเล่าอะค่ะ นะคะ ก็มีชายอยู่สามคนนะคะ คนแรกชื่อว่านายเอ เป็นเพื่อนรักกันเลยนะคะ ทั้งสามคนนี้ นายเอเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะคะ เขาก็เก็บเงินจนเขาสามารถที่กำลังจะทำปั๊มน้ำมันได้แล้ว